การบันทึกการขาดเรียน คลิกที่ปุ่มการเข้าเรียนรายวัน จะปรากฏหน้าต่างการติดตั้ง ให้กดตกลง จากนั้นกดปุ่มครูประจำชั้นหนึ่งครั้ง จะปรากฏรายชื่อนักเรียนภายใต้การดูแลของครูประจำชั้น ในกรณีเด็กขาดเรียน ให้กดปุ่มสีฟ้าข้างหลังชื่อของนักเรียนหนึ่งครั้ง ค่าเริ่มต้นของระบบจะบันทึกว่าเด็กลาหรือขาดเพราะว่าไม่ทราบสาเหตุ ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนสาเหตุ ให้คลิกที่เลขเวลาหนึ่งครั้ง คลิกเปลี่ยนรหัสการขาดเรียนแล้วกดตกลง จะปรากฏหน้าต่างเพื่อให้คุณครูสามารถเลือกสาเหตุได้ เช่น ลากิจ ลาป่วย ไม่ทราบสาเหตุ สังเกตว่าจากไม่ทราบสาเหตุจะเปลี่ยนไปเป็นลากิจ การลบบันทึกสามารถทำได้โดยการคลิกที่ปุ่มเวลาหนึ่งครั้ง ให้เลือกทำการลบบันทึก จากนั้นกดตกลง การส่งข้อมูลการขาดลามาสาย เมื่อคุณครูทำการบันทึกเรียบร้อย การส่งสามารถทำได้โดยการคลิกปุ่มสีแดงหนึ่งครั้ง คุณครูสามารถใส่บันทึกเพิ่มเติมได้ จากนั้นกดปุ่มตกลง จะสังเกตว่าจากปุ่มสีแดงจะกลายเป็นปุ่มสีเทา นั่นหมายถึงว่าคุณครูได้ยืนยันการส่งข้อมูลขาดลามาสายแล้ว